สวัสดีครับผม ช่องลุงรัฐชาแนล สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้วครับ สานี่แหละครับ นักล่าหาปลาจะมาสานี่แหละครับ เป็นจังได โปรดติดตามครับผม พวกเซียนแหยังมาบ่ทันฮอดอยู่ครับ ก็ยังทยอยกันมานะครับ เนี่ยบรรยากาศดีครับ น้ำใสแจ๋วเลยครับ เป็นเล่นขนาดเลย ทุ่งนาพาเพลิน ลมอากาศดีครับ แดดบ่ฮ้อนปานใดครับวันนี้ครับ โอ้ย น้ำมันจะเล่นดีนะครับ ใสแจ๋วเลยครับ สุดยอดเลย นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนานี่ของสระของลุงโทน่าแกดำครับ เนี่ยครับ จะมีปลาอย่างเนี้ยครับ โปรดติดตามครับ โอ้ บัดเนี่ย ฮอดบักม่วงมาเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย ม่วงดกคักแท้ พุ้นน่ะ ป๊าด สุดยอดอีหลีว่าต้นนี้น้อยไหม ป๊าด ดกคักแท้ พุ้นน่ะ ป๊าด สุกมาก็จะ โอ้ ยอดอีหลี ม่วง บรรยากาศทุ่งนาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ร่มรื่นดีขนาดเลย มาแล้วครับ ทีมงานเข้ามาแล้วครับ ทีมงานมาแล้ว ทีมงานเรามาแล้ว นักล่าหาปลามาแล้วครับ วันนี้เรามาลงสระลุงโทน่าครับ วันนี้โทน่าแกดำ ตัวนี้สวนของลุงโทน่า ตัวนี้กำลังปลูก เขาเอิ้นหยังก่อน ข่าหยังก่อน นี่ครับ ข่าแดงใหญ่เลยครับ ลุงโทน่ากำลังขยายพันธุ์ครับตัวนี้ครับ โอ้ สุดยอดอีหลีครับ นี่สวนของลุงโทน่าแกดำครับเนี่ยครับ นี่ครับ กำลังขยายพันธุ์ แตกหน่อแตกกิ่งหลายเลยครับ อีกไม่กี่เดือนครับเนี่ยครับ คงได้ขายหน่อ
หญ้าหมู่เนี่ย เอามาปกเลย แล้วก็เวลาหดน้ำหดไปหมด
นะครับ ตะไคร้ก็มีครับ ตะไคร้มันก็ลงนะครับ หลาย
เอาต่อสายมันหักแล้วพี่
โอ้ บักมี่อยู่นะครับ
ว่าพูดถึงว่าต่อสายมันหัก
ปาดนี่ครับ
สายวานเราเฮ็ดเป็นร่องซะหน่อย
ร่องบ่ได้
ออกลูก
มันค่อย
อยู่ดินเลยไหม ปาด สุดยอดอีหลีว่ะ
อ๋อ มันซึมมาพี่หมดสิ
มันต้องกินนี่ล่ะ บักม่วงมัน
เน่า
ครับ
มึงบักมี่เพิ่น
นี่ครับ เจ้าของสวนครับ
ปาดม่วงดก
ลุงโทน่าแกดำ
ผักหนอก
เจ้าเก่าคนเดิมครับ นี่ครับ อันนี้ก็เจ้าของช่องบ่าวโจ้ชาแนล ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อพี่น้อง ช่องน้อยๆ
ครับ
แต่ขอให้รักนานๆ ครับ
ครับ บ่าวโจ้ชาแนล ยูทูบนะครับ
ก็เฮ็ดใส่เองพุ่น ทานพุ่น นี่ก็ใส่เอง
ผลิตเอง
ลุงโทน่า
มีใหม่วะ
มีเล็กน้อย เบิ่งสิคดให้เบิ่งหัวมัน
เนี่ยสิว่าขาดเด้
เอ๊ะ
เอาบ่เดี๋ยว
ปลากำลังแตกหน่อหลายตัวนี่ ปาด ขุด โอ๊ย ขุดง่ายแท้วะ นะ ดินคือพุยดีแท้วะ
เอาขุดเบิ่ง เนาะ เดี๋ยวเขาขุดเบิ่งเด่นน่ะ
ปาด หัวมันน่ะ พี่น้อง นี่ครับ ลุงโทนี่กำลังทำกิจการปลูกข่าหยังก่อ
เกษตรแดงใหญ่
เกษตรแดงใหญ่ครับ นี่ครับ กำลังแตกหน่อแตก
พูดอะ
สุดยอดเลยครับ
เบิ่งหัวมันพุ่นน่ะ
อีกบ่กี่เดือนนะครับ ได้ขายแล้วครับเนี่ยครับ ดูดิ ตัวหัวใหญ่หน่อใหญ่ครับ
เนี่ย
สวนลุงโทน่าแกดำครับ ของสวนมาเองครับวันนี้ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
หัวกัดแล้วเจ้า เจ้าก็เริ่มปงอีก